จนถึงขนาดว่า เธออย่าไปจิตเอ๋ย เธออย่าไปสำคัญมั่นหมายสิ่งเหล่านี้เหล่านี้มาเลย เพราะ แท้ที่จริงแล้วมันไม่มีอะไร และมันก็ไม่เป็นอะไร เชื่อไหมว่า ต่อจากนั้น องค์ธรรมนี้เนี่ยก็จะสร้างภาพมาภาพหนึ่ง แล้วก็จะสร้างเรื่อยๆเขาเรียกว่าอุคนิมิต วิวิเขาเรียกว่าปริศนาธรรม อุคนิมิตปริศนาธรรมนี้จะถูกฉายออกมา ครั้งแล้วครั้งเล่า และก็จะฉายตลอดฉายตลอด ฉายตลอดฉายตลอด แล้วก็ฉายซ้ำซากอยู่อย่างนี้ เพื่อให้จิต ที่เป็นบุญเป็นกุศลนี้เนี่ย เขาเรียกว่าสังเวช ละ ต่อความดิ้นรน ต่อความอยากมั่งอยากมี ต่อความอยากเป็นนั้นเป็นนี่ อยู่ตลอด เมื่อปริศนาอุคนิมิตนี้เนี่ยถูกฉายออกมาเนี่ย เราพอจะรู้ไหมว่า เขาฉายแบบไหน บางทีเขาก็ ทำให้เราเห็นว่าพระมาโปรดถึงบ้าน บางทีก็ เป็นนิมิตเกี่ยวกับเรื่องของคำว่า เราท่องเที่ยวไปอยู่ในโลกกว้าง มีแต่กลุ่มควน ไม่มีบ้านเรือน ท่องเที่ยวไป ในดินแดนที่ที่ไม่เคยรู้จัก คือปริศนาเหล่านี้เนี่ย มันเป็นปริศนาของเขาเรียกว่า วาระสุดท้ายของจิต ก่อนที่ว่ามันจะหมดอายุไขเนี่ย มันเป็น มันเป็นภาพนิมิตในการสิ้นสุดอายุไข หรือว่าสิ้นสุดทางโลก ภาพเหล่านี้ โลกอย่างนี้ มันก็จะวนเวียนมา แล้วต่อจากนั้นบางทีก็ มันเป็นนิมิตว่า บ้านเราโจรเอาไปบ้างขโมยเอาไปบ้าง ไฟไหม้บ้าง หรือว่า มาแล้ว กลับไปเห็นบ้าน มันเป็นนิมิตที่ องค์ธรรมนี้เนี่ยพยายามจะสอนใจ ของผู้มีบุญนี้เนี่ย ให้เข้าถึงโลกุตระธรรม ทำไมถึงจะต้องเอาคุณธรรมนี้จะต้องสอนให้จิตมันเข้าถึงโลกุตระธรรม โลกุตระธรรมนี่คืออะไร โลกุตระธรรมก็คือหมายความว่าพอเราไปนั่งนอน อยู่ในอุคนิมิต หรือว่าอยู่ในอำนาจสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับใจของเราแล้ว เราพอใจ เราเข้าใจ และ เราก็ คืออยู่แบบทำใจได้ จิตนั้นก็จะเป็นจิตที่มีความสุขที่สุด คำว่าความสุข ซึ่งมันเกิดจากโลกุตระธรรมนั้นมันมีอารมณ์อย่างไร และทำไมเขาจึงว่ามันมีความสุข หนึ่งจิตมันไม่เนื่องด้วย จิตมันไม่มีความกระวนกระวาย จิตมันไม่โหยหาจิตมันไม่ปรุงแต่ง อยู่ยังไงก็ได้ กินยังไงก็ได้ อาบน้ำปีขันยังไงก็ได้ บ้านช่องห้องหอไม่ปัดไม่กวาดมันสักเท่าไหร่มันไม่ต้องสะอาดมากมันก็อยู่ของมันได้ อันนี้เขาเรียกว่าจิตมันเข้าสู่โลกุตระธรรม และมันไปเข้าตอนไหน มันไปเข้าเวลาเท่าไหร่ มันไปเข้าก็เพราะว่าจิตนี้เนี่ย มันไปทำหน้าที่ศึกษาปริศนาธรรม ซึ่งอำนาจขององค์ธรรมนี้เนี่ย ได้มาฉายและก็ให้จิตนั้นศึกษาอยู่ตลอดเวลา เลยเป็นเหตุทำให้จิตนั้นมีความปราโมทย์ในปริศนาธรรม และปริศนาธรรมนั้นก็ไม่ ยืนเดินนั่งนอน แปลเปลี่ยนเป็นโลกุตระธรรมในจิตใจของผู้มีบุญ และต่อจากนั้นเมื่อโลกุตระธรรมเนี่ยเข้ามาสู่จิตใจ ด้วยความสมบูรณ์แล้ว มันก็เลยเป็นเหตุทำให้เบื่อหน่ายต่อกาม เบื่อหน่ายต่อทุกข์ที่มันเกิดเบื่อหน่ายต่อครอบครัวเบื่อหน่ายต่อบ้านช่อง และก็เบื่อหน่ายต่อลูกหลาน เบื่อหน่ายตลอด และไม่อยากจะมี แม้แต่สามีก็ไม่อยากมีสามีภรรยาลูกหลานก็ไม่อยากมีมาแล้ว และไม่อยากเป็นอะไรไม่อยากมีอะไร และก็ไม่อยากสำคัญอะไรมันอีกแล้ว สภาวะความรู้สึกอย่างนี้เขาเรียกว่าจิตมันเข้าสู่โลกุตระธรรม พอแต่จิตมันเข้าสู่โลกุตระธรรมอย่างนี้อย่างนี้เรื่อยๆเข้าเนี่ย มันจะมีความเย็น และคำพูดคำจาจะมีสติ มากกว่าเดิม เวลาเราไปยืนไปเดินไปนั่งไปนอนมันจะมีความละเอียดอ่อน มันจะไม่นั่งแบบสเปะสปะมันจะไม่เดินแบบสเปะสปะ มันก็จะไม่ยืนแบบอิเละเกะกะไปหมดอย่างเงี้ย มันก็จะยืนแบบมีความ มีความพอดีอ่ะ มีความงดงามเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า จิตมันมีความละเอียด เมื่อจิตมันมีความละเอียดอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ย ถ้า เมื่อจิตมันมีความละเอียดอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ย ถ้าวัยยังไม่ถึง กับคำว่าแก่เกินไป จิตของบุคคลเหล่านี้เนี่ย จะเดินเข้าหาวัดเอง จะเดินเข้าหาพระเอง บางทีก็อยู่วัดนานๆบางทีก็เป็นผ้าขาวนานๆหรือไม่บางทีก็ ไปรับใช้ครูบาอาจารย์นี่แบบนานๆอยู่แบบไม่เบื่อวัด อยู่แบบไม่เบื่อคำสอนของพระ และก็อยู่แบบไม่ ไม่มีคำว่าระคายเคืองว่า เราจะอยู่ในฐานะใดสภาพเราบ้านบ้านช่องจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะไม่มีความระคายเคือง เขาเรียกว่าจิตอันนี้มันเป็นจิตที่ละเอียด มันก็มาจากคำว่าโลกุตระกุศล ซึ่งมันผ่านมาจากคำว่า นิมิต ปริศนาธรรม ซึ่งมาจากองค์ธรรมที่หยิบยื่นให้ ในลักษณะเช่นนี้ เมื่อเราเข้ามาอยู่วัดนานๆนานๆเข้านานๆเข้าเรื่อยๆต่อจากนั้น มันจะทำให้เรานั้นเนี่ย สามารถหลุดพ้นออกจากเครื่องพนาการบางอย่างได้ เช่นอย่างกรณี ของคำว่า จิตของเรามันเคยติดบ้าน จิตของเรามันเคยติดบ้าน เรามาอยู่วัดหนึ่งอาทิตย์เนี่ยใจมันค่อยแวะไปแวะไปอยู่ตลอดเวลา มันจะไปศึกษาไปดูบ้าน ไปดูที่ไปดูทางไปดูรถไปดูทรัพย์สินเงินทองนั้นนั้น คือความรู้สึกหรือว่าจิตของเราเนี่ยในความรู้สึกเนี่ย มันจะแวะเข้าไป ตัวมันไม่ไปตัวมันอยู่วัดแต่มันจะแวะไปแวะไปอยู่อย่างนี้เนี่ย มันก็จะไม่ไป มันจะนิ่ง อยู่กับข้อวัดปฏิบัติหรือว่ามันจะอยู่กับปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างนานที่สุด และก็อยู่แบบว่า ไม่แวะไปเหมือนแต่ก่อน ในสภาวะอารมณ์และว่าสภาวะธรรมอย่างนี้เนี่ย เขาเรียกว่า จิต มันใกล้เข้าไปสู่คำว่า คำว่าพระหรือคำว่า ความเป็น ความเป็นสงฆ์ใกล้ขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้ว ในลักษณะเช่นนี้ ฉะนั้น ผู้ฟังทั้งหลาย ที่มีโอกาสได้ฟัง คลิป คำว่ามหาสติปัฏฐานสี่ตั้งแต่ อันแรกอันหนึ่งอันสองอันสามมาเนี่ยนะ แล้วเราก็ไม่มีความเข้าใจว่า ผู้มีบุญแต่ไม่มีวาสนานี้เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร และทำไมคนมีบุญเนี่ยมันถึงมีความลำบากลำบน และไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าที่ควร ทั้งทั้งที่ว่าใจก็เป็นบุญวาจาก็เป็นบุญกายก็เป็นบุญ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นบุญทั้งหมด แต่เหตุไฉนบุญกุศลที่เรานี้เนี่ยแบกอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย มันกลับไม่ส่งผลทำให้เรานี้พบความสุขความเจริญ มีอาชีพมีหน้าที่การงาน เท่าที่ควร และดีไม่ดี แถมมันยัง ทำให้ ตัวเราเองนี้เนี่ย ไม่มีความสุขหรือว่าไม่มีคนอุปถัมภ์อุปถัมภ์ไม่มีคนดูแล บางทีมันขาดหายไปเอาดื้อๆ จนเป็นเหตุทำให้ คนจำนวนมากตั้งข้อรังเกียจหรือว่าตั้งข้อวิจารณ์ว่า คนเข้าวัดมากๆเข้าวัดนานๆทำบุญมากๆทำบุญนานๆและก็ทำบุญตลอดเนี่ย ทำไมมันถึงลำบาก และทำไมมันอยู่แบบแร้นแค้นอยู่แบบอัตคัดขัดสน ทั้งๆที่ว่าบุญกุศลนี้เนี่ย มันจะมันมันจะ มันควรจะทำหน้าที่ในการดูแล รักษาคนมีบุญมีกุศลนี้เนี่ย ให้ตั้งมั่นอยู่ด้วยอำนาจของความสุขนี้เนี่ย ไม่มากก็น้อย แต่อันนี้เนี่ย มันกระโดดออกมาเลย ให้อยู่แบบในลักษณะของคำว่า ศึกษาแล้วก็ปล่อยวาง หรือไม่ก็ไม่ให้ประสงค์ที่อยากจะให้ เกลือกลั้วอยู่ในเมถุนธรรมต่อไป ข้อนี้ จึงเป็นคลิปที่ อธิบายเพิ่มเติม สำหรับของคำของคำที่ว่า มีบุญแต่ไม่มีวาสนา และผลของคำว่าบุญแต่ไม่มีวาสนานี้เนี่ย มีบุพกรรมหรือว่ามีวาสนามากับโลกุตระธรรมอย่างไร และทำไม ถึงบุคคลเหล่านี้เนี่ย จึง เขาจึงตั้งปุจฉาเอาไว้ว่า หนทางของคนมีบุญนั้นเนี่ย เมื่อไปปลายไปแล้วเนี่ยมักจะอยู่แบบสะบักสะบอม อยู่แบบไม่ราบรื่นและอยู่อย่างไม่มีความสุข อันนี้เขาเรียกว่าคลิปอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่จะนำมาบอก และมาหาข้อสรุปว่า บุญมีบุญแต่ไม่มีวาสนา แต่ทีนี้เราก็จะมาพูดถึง คำว่าเกร็ดของคำว่าครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสก็ดี ที่เป็นนักบวชก็ดีนักเทศน์ก็ดีนักปกถาธรรมก็ดีเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาครูบาอาจารย์สนทนาธรรมธรรมะเนี่ย จะมีความสุขที่สุดเนี่ย หรือว่า เวลาสนทนาแล้วได้อรรถรส มีเนื้อหาสาระ พูดแบบเข้าใจ อุปนิสัยธรรมเลยกันแบบจริงๆนะเนี่ย ก็คือลักษณะ ของบุคคลที่กล่าวมาแล้วนี่แหละ เพราะทำไมล่ะ เพราะว่าบุคคลเหล่านี้ เขาเรียกว่า บุคคลที่ว่ามีบุญแต่ไม่มีวาสนานี้เนี่ย ครูบาอาจารย์นี้จะเป็นคนที่ชอบมากที่สุด อะไรเป็นเหตุทำให้ต้องกล่าวเช่นนี้ ข้อที่หนึ่ง เป็นบุคคลผู้เข้าใจสภาวะ แห่งความเป็นมาได้ว่าที่พระเณรที่มาบวชกันอยู่อย่างนี้ เป็นหลวงปู่หลวงตากันอยู่อย่างนี้เนี่ย แท้ที่จริงแล้วเนี่ย มันถูกผลักดันออกมาให้มาอยู่อย่างนี้ด้วยอำนาจของคำว่าองค์ธรรม เพราะองค์ธรรมนี้เนี่ย จะไปตั้งข้อรังเกียจ คำว่ายศถาบรรดาศักดิ์ หรือว่าความร่ำรวย หรือคำว่า อยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะจะได้ตามอำเภอใจได้ และก็ไปจำกัด ให้อยู่ในลักษณะของคำว่าหนึ่งต้องล้มเหลว อาจจะคัดขัดสน ประกอบอาชีพ ทางโลกนี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะยืน ไม่สามารถที่จะยืนหยัด เหมือนกับพ่อค้าอื่นๆได้ ทำนิดๆหน่อยๆก็เกิดความล้มเหลวก็เกิดความล่มจมไป ในที่สุด ครูบาอาจารย์ซึ่งบวชมาแล้วและบำเพ็ญมาแล้ว และก็มาพูดคุยเรื่องธรรมะธรรมโมอะไรต่างๆนี้เนี่ย ก็มักจะอยู่ในจุดนี้ทั้งนั้นก็คือถูกองค์ธรรมหล่อหลอมทำให้ทำให้มานั่งนอน อยู่ในโลกุตระกุศล ทีนี้โลกุตระกุศลของความเป็นพระภิกษุนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง ไม่ขนขวายทางด้านโลกีวิสัย คำว่าไม่ขนขวายทางด้านโลกีนี่มันโลกีมันก็มีอยู่หลายอย่าง หนึ่ง ไม่เป็นทุกข์กับปัจจัยเงินทอง ว่ามันจะมีมากหรือมีน้อยไม่ค่อยเหลือใจว่าคนนั้นจะมียศถาบรรดาศักดิ์อะไร และก็ไม่ค่อยเป็นทุกข์เป็นร้อน กับคำว่า เขาจะเหลือใจว่าคนนั้นจะมียศถาบรรดาศักดิ์อะไร และก็ไม่ค่อยเป็นทุกข์เป็นร้อน กับคำว่า เขาจะเขาจะ บอกเราว่าเขาจะเขาจะเหน็บเราว่าเป็นยังไงก็ได้อย่างเงี้ยนะ อันนี้ครูบาอาจารย์นี้เนี่ย ท่านมีพละมีกำลังมีบารมี สามารถทนต่อทนต่อคำครหานินทา ทนต่อสิ่งต่างๆได้อย่างดียิ่ง เวลาพูดคุยธรรมะธรรมโม กับพุทธบริษัททั้งหลายไม่มีอะไรที่จะคุยได้ดีมีความสุขเท่ากับบุคคลที่กล่าวมาแล้วก็คือหนึ่งมีบุญแต่ไร้วาสนา ธรรมข้อนี้ จึง นำมาอธิบายเพื่อต้องการอยากจะให้ผู้ที่ เข้าเข้าถึงคำว่าบุญกุศลจริงๆนั้น ถึงจะไม่ค่อยมีวาสนาไม่ค่อยร่ำรวยไม่ค่อยสมหวังในชีวิต ก็อย่าได้เนื้อน้อยเนื้อต่ำใจว่าตนเองนั้นเนี่ยถูกทิ้งขว้างจากอำนาจบุญกุศล แม้แต่วัดวาอารามครูบาอาจารย์ที่ เคยไปอุปถากอุปถัมภ์ เราก็ต้องทำความเข้าใจสมัยว่า บุญที่เราได้ประกอบอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและทุกวันทุกวันนั้นเนี่ยเป็นไปเพื่อให้จิตใจของเรานั้นเนี่ยนั่งนอนอยู่ในโลกุตระกุศล คำว่าโลกุตระกุศลก็ จะเป็นไปเพื่อการผลิต คำว่าตัวมรรคตัวผลเนี่ยในวันข้างหน้าตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทามีพระอนาคามีพระอรหันต์ คือโลกุตระกุศลจะทำหน้าที่ผลิตไปเรื่อยๆผลิตไปเรื่อยๆเพื่อต้องการอยากจะให้ก้าวล่วงไปโดยไม่ ติดหนี้กรรมหนี้เวรไม่ต้องไปห่วงสัตว์โลกตนนั้นตนนั้น สิงสาราสัตว์ตนนั้นตนนั้นอยู่ เขาต้องการอยากให้พ้น และทำไมเขาจึงต้องการอยากให้พ้น เพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดของเรานี้เนี่ย สิคำพูดที่เราอธิษฐานบอกว่าอยากให้พบอยากพบบุญกุศล อยากพบความสุข อยากพบความเจริญในธรรม และ อยากหลุดพ้นเหมือนดังพระอรหันต์ทั้งหลาย คำคำเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้พูดมาเพียงเฉพาะแต่ เฉพาะแต่ชาตินี้เท่านั้น ชาติก่อนๆเราก็เคยพูดเหมือนกัน เพียงแต่แค่ว่าเราอาจจะจำไม่ได้ แต่องค์ธรรม ที่เรานั้นเนี่ยได้เปล่งวาจาเอาไว้เนี่ย ท่านได้จดบันทึก และจำถ้อยความของเรานั้น อยู่ทุกคำพูด อยู่ทุกสถานที่ เลยเป็นเหตุทำให้ คนที่มีบุญแต่ไร้วาสนานั้นเนี่ย ถูกวางกรอบ ให้อยู่ในโลกุตรธรรม และก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นะไม่วันใดก็วันหนึ่ง จึงมีที่มาของคำว่า ถ้าสภาวะใดถ้าสภาพจิตใจของท่านใดคนใด ที่เป็นอยู่ในลักษณะในสิ่งที่ได้กล่าวมาแล้ว อย่าด่วนไปน้อยเนื้อต่ำใจว่าเออ ทำไม บุญกุศลที่สร้างไปแล้วเนี่ย มันกลับ ไม่ตอบแทน และ มันไม่ส่งเสริม เพราะคนข้างๆบ้านวัดก็ไม่เข้าพระก็ไม่ไหว้ มนต์ก็ไม่สวด แต่ก็เจริญเอาเจริญเอามันเป็นเพราะอะไร อะไรเป็นเหตุทำให้เขาเจริญได้ ไอ้คนมีบุญเนี่ย มันก็ไปสงสัยเขา พอสงสัยไปสงสัยมาจะทำอย่างเขามันก็ทำไม่ได้ เพราะภาวะ ของการอยู่ฐานะของจิตมันแตกต่างกัน แต่ถ้าเปรียบไปแล้วฐานะของบุคคลผู้มีบุญแต่ไร้วาสนานี้เนี่ยเขาจัดว่าเป็นฐานะของเทวดา เขาเรียกว่าเป็นเทพ เป็นฐานะของคำว่า มันจะกลายเป็นเทพ มันจะกลายเป็นเทพแล้ว มันเลยมันเลยเทวดามานิดนึงว่ามันเลยเทวดามามาก และมันจะกลายเป็นกลายไปเป็นเทพ จะกลายไปเป็นเทพ ฉะนั้นธรรมะข้อนี้ จึงมีบทสรุป อยากจะให้ บรรดาลูกหลานทั้งหลาย ที่มีโอกาสได้มานั่งหรือมาพูดคุยหรือว่ามาฟังธรรมะนี้เนี่ย เมื่อเราได้ฟังแล้วเราก็จะได้รู้ว่าจิต ที่เราสงสัย พยายามค้นหา และพยายามถามคนนั้นคนนี้ครูบาอาจารย์คนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลาว่า จริงๆแล้วฉันได้บุญไหม จริงๆแล้วเนี่ย ฉันทำแล้วฉันได้บุญได้กุศลไหม และก็เอาบุญกุศลอันนั้นเนี่ยมาช่วยลูกช่วยหลานได้ไหม และก็มาดูแลในมาดูแล ชีวิตในยามแก่ได้หรือไม่ เนี่ยนะ สิ่งเหล่านี้แหละเมื่อเราได้ฟังธรรมะบทนี้แล้วเราก็จะได้ไปเข้าใจว่า ไม่มีอะไรที่จะรู้ใจเราเท่ากับองค์ธรรม ที่เขาติดตามเรามาอยู่ทุกหนทุกแห่ง เขาติดตามมาตั้งแต่วันที่เรานั้นยังไม่มีบุญกุศล และก็รักษาจิตใจของเรานั้นเนี่ย ให้มันมีความมั่นคงอยู่ในอำนาจของบุญกุศลเพื่อจะนำไปต่อยอดผลิตเป็นโลกุตระกุศล เมื่อโลกุตระกุศลเนี่ยมันสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็จะผลักดันให้เป็นพระโสดาบันพระสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์ต่อไป ฉะนั้นเมื่อฟังอันนี้แล้วก็ขอให้เราเนี่ยจงอนุโมทนาสาธุกับจิตของเราที่มัน อาจจะมีกรรมมีเวร หรือว่าอาจจะมีคนกระแนะกระแหนงมีคนนินทามีคนให้ร้าย ว่า ภูมิลึกๆจริงๆแห่งดวงจิตของเรานั้นเนี่ยอะไรเป็นตัวคุ้มครองอะไรเป็นตัวขับเคลื่อน และเขามุ่งหวังให้เรานั้นเนี่ย ไปนั่งอยู่ในแดนใดที่คุณธรรมนั้นจัดสรรเอาไว้ให้ อ้าวขออนุโมทนาสาธุ